สวัสดีครับ รายการเที่ยวตามเป้านะฮะก็วันนี้เรา มี ภารกิจนะครับ มา meeting กันที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เป็นงาน meeting ของกลุ่ม จุดกางเต็นท์นะฮะโดย กลุ่มนี้นะฮะเป็นกลุ่มที่ใช้เต็นท์รุ่น DOD นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นเต็นท์สีดำเท่านั้นนะครับก็คือเป็น กลุ่มบูชาของดำนะครับ โดยงานนี้มีชื่อว่า All Black Meeting นะฮะครั้งที่1นะครับที่ Bamboosa Camp นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เลี้ยวรถเข้ามานะครับตรงแถว แก่งกระจานนะฮะแล้วก็น่าจะเลยเลยด้วย เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นนะฮะมันจะต้องข้ามสะพานนะครับ พอดีกำลังคุยเพลิน เดี๋ยวไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับแล้วก็ เรา ต้องข้ามแม่น้ำไปนะฮะ เดี๋ยวไปหายูเทิร์นข้างหน้าแป๊บหนึ่ง ดูแผนที่แล้วก็ไม่ต้องยูเทิร์นนะครับก็มันตรงไปได้นะฮะตอนนี้เราก็ ขับตาม GPS มานะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ไปทางไหนนะครับ ก็ไปได้อยู่นะครับมันมีทางไปอยู่ ผ่านแม่น้ำเพชรบุรีด้วยนะครับสะพาน บ้านคลองชุมแสง มั้ง ก็ ถนนก็เป็นทางชนบทนะครับเมื่อกี้ก็มีจุดที่ กำลังลาดยางอยู่พอดีนะฮะก็ เป็นทางแคบๆนะครับเดี๋ยวอีก ประมาณ 3-4 กิโลก็ถึงงานแล้วนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะฮะถึงเองนะครับ บรรยากาศข้างทางก็ เป็นทุ่งนานะครับ ของจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ก็มากับ น้องเอ็มนะครับ2 คนแต่น้องเอ็มยังไม่มาเลย ปล่อยให้ผมมาก่อน เราตาม GPS มานะครับ ตาม GPS มา เมื่อกี้เราเห็นป้ายนะครับป้าย Bamboosa Camp นะครับตรงไปอีก500 เมตรนะครับ ตอนนี้เหลืออีก200 เมตรเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ นี่ครับ Bamboosa camp แม่น้ำเพชรบุรีนะครับอยู่ที่บ้านท่าไม้รวกนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามัน มีดียังไง ในซอยเป็นซอยเล็กๆนะครับกรุณาขับช้าๆแล้วก็ระวังเด็กด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องระวัง แปว สำหรับการมาร่วมงานครั้งนี้นะครับก็เราได้นำรถออฟโรดมาครับ แล้วก็คอนเซปต์เดิมนะครับคาเฟ่ออฟโรดก็ มาบริการ ถึงที่นี่นะครับ ด้านหลังนะครับอัดแน่นไปด้วย เมล็ดกาแฟจำนวน2 ตัน 2 ตันนี่ไม่ได้เอามานะเอามา2 ขีด ทางก็จะประมาณนี้นะครับ มี ฝูงวัวกระทิงนะครับ ไม่ใช่อันนี้คือวัวเนื้อ เป็นถนนแคบๆนะครับ รถน้องเอ็มจะมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้อยู่ ถึงแล้วนะครับข้างในก็ บรรยากาศดีนะฮะ กว้างดีนะครับข้างนอกไม่ค่อยกว้างแต่ข้างในกว้างดีนะครับ โอ้ติดแม่น้ำจุดลงทะเบียน สวัสดีครับ อันนี้ อ้าวครับครับ
ลงทะเบียนให้หน่อยครับพี่
ครับ ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ วัดอุณหภูมิ 36นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ โอ้ meeting สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ลงตรงนี้ดีไหม
ครับพี่
เดี๋ยวลงมาดูกันได้ว่าวางได้ไหม
ได้ครับพี่อันนี้พี่บอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับพี่ อันนี้พี่บอลนะครับเป็นแอดมิน
สวัสดีครับ
สุดหล่อครับ เดี๋ยววาง อันนี้ก่อน ของพี่ชื่อกลุ่มอะไรนะพี่
ของผมช่องคนตื่นเต้นครับ
คนตื่นเต้นนะครับ
คนตื่นเต้นแคมปิ้ง
ครับผมก็พี่เขามาจาก คนค้นคนนะครับไม่ใช่คนตื่นเต้น คนตื่นเต้นถูกแล้วนะฮะ
คนตื่นเต้น
คนตื่นเต้นก็
ก็เป็นคนชอบตื่นเต้นเนี่ยก็เลยแบบว่าเป็นตื่นเต้นไป
ครับก็นี่พ็อปเยอะมากนะฮะ
ยังไม่หมด <laughs> ขนมาได้เท่านี้
ยังไม่หมดนะฮะ ใช่ใช่คือถ้ามากกว่านี้ก็คงเป็นรถบัสจะดูแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศนะฮะในงานการ สวัสดีครับอันนี้เพจอะไรครับ คนค้นคน ไม่ใช่ ไม่มีเพจใช่ไหมแต่มีเบียร์นะเต็นท์เนี้ย โอเคเต็นท์นี้ไม่มีเพจนะแต่มีเบียร์ เต็นท์พี่ไม่มีอะไรเลยโอเคนะ
เรียนเชิญในถังได้เลยค่ะ
ในถังเฮ้ย ของจริง อันนี้สองสาวนะครับมา อันนี้ไปกางเต็นท์หรือไปรบกันมาครับเนี่ย
กลางมาเกือบเดือนค่ะ
ใช่ไหมโอ้อย่างแจ๋วเลย น้องก็มาสองคนนะครับ ชิวๆสายชิวสายชิวสวัสดีครับพี่ ขออนุญาตบันทึกภาพหนะครับสวัสดีครับพี่อันนี้เพจอะไรครับพี่ เพจอะไรไหมครับพี่ เที่ยวกับบังครับพี่อ๋อเที่ยวกับบังนะครับก็ บังเบิร์ดใช่ไหมครับพี่อ๋อบังเบิร์ดก็เป็นเต็นท์ 3P 3P แต่มาสองคนนะครับ <laughs> กำลังมาใช่ไหมพี่อ๋อเที่ยวกับบัง ได้พี่ได้ครับพี่มีอเมริกาโน่อเมริกาใต้อเมริกาเหนือก็มีพี่ <laughs> โอเคครับพี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่บอลนะแอดมิน
ครับ
อันนี้เพจอะไรไหมครับเนี่ย
เพจแคมป์
แคมป์สโตนครับ
ช่องแคมป์สโตน
แคมป์สโตนนะครับ
ช่องและเพจ
ทั้งสองอย่างเลย
อ๋อครับครับอ๋อ
แคมป์สโตนครับพี่
แคมป์สโตนเป็นแคมป์ออกแนวญี่ปุ่นเกาหลี
โอ้โห
จีนอะไรสารพัด
ครับครับ
รวมๆกัน
คือทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะก็เจอที่เพจแคมป์สโตนนะครับ
ครับพี่ครับ
โอ้ prop เยอะมากแน่นตึ๊บ
ต้องไอ insert ซูมดูได้พี่แต่ละชิ้นเต็มที่เลยครับ
โอ้โหเต็มที่นะฮะ
ฟรีสไตล์ของผม
โอ้โหมีทุกอย่างนะครับ ถ้าเจ้าของเต็นท์หลับก็มาเต็นท์นี้นะฮะแล้วค่อยๆหยิบไปทีละนิด โอ้โหเนียนครับก็เขาเอาเป็นที่ระลึกอะนะ
ค่อยๆเดินหยิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่เบาเบาโอเคครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
หยิบไปตื่นมาก็จำไม่ได้ว่าอะไรหาย
เต็นท์นี้ก็เป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะครับที่ สวยมากนะฮะ โต๊ะเก้าอี้สวยจริงๆนี่น่าจะเป็น 5P นะครับครับขอถ่ายรูปเต็นท์หน่อยนะครับ สวัสดีครับสาธุครับ อันนี้เพจอะไรไหมครับเนี่ย
มานี่มาค่ะ
มานี่มาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็นเพจมานี่มานะครับก็ เต็นท์เป็นตัวนี้ 5P ป่ะครับ
ใช่ค่ะ 5P
5P มากัน2คนนะฮะ
มากันสองคนค่ะ
โอ้มานี่มานะครับก็ เป็นอีกเพจหนึ่งฝาก
ฝากด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สับ ขิงขา <laughs> ก็ว่าไปนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับพี่ก็จะถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลย
ครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่แน่นมากเลยพี่
ครับครับ
ครับอันนี้เป็นเพจไหมพี่หรือว่า
ก็ทำอยู่ฮะ ทำอยู่เหมือนกัน่เพจไปกับกูครับ
ชื อช่อง ไปกับกูนะโอเคเนียนมากพี่
ครับ
โอ้เครื่องครัวแน่นมากนะฮะ อันนี้ทำเตรียมทำข้าวพี่
ครับกำลังทำสปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้โอ้โห แน่นมากพี่ของ
ขอบคุณครับ
ครับพี่แล้วก็มี แสงนะฮะคนหิวแสงแต่เป็นแสงโสมขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับขอเก็บบรรยากาศหน่อยนะครับสวัสดีครับครับ ยังไม่ถึงไหนเลยคนอื่นเขากำลังจะเก็บกันแล้ว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าต่อให้นะฮะ ก็ สมาชิกก็กำลังทยอยเข้ามาในงานนะครับกางเต็นท์กัน สวัสดีครับขอเก็บบรรยากาศไว้ให้ลูกหลานดูหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเต็นท์ เดียวดีเหมือนกันแต่เป็นเขาเรียกรุ่นอะไรครับเนี่ย
เป็นคาโมโบโกะโซโล่ครับ
โอ้โหผมพูดไม่ถูกเลยเป็นคาโมโบโกโซโล่
จะเป็นตัวเล็ก ใช่ถ้าอย่างของแอดมินจะเป็นตัวใหญ่ นี่จะเป็นตัวเล็กลง
อ๋ออันนี้เป็นเพจอะไรไหมครับพี่
ครับไม่มีครับ
ไม่มีนะแบบเที่ยวกันปกติ
ครับเที่ยวปกติ
โอ้แต่สวยมากนะฮะ
อ่ะครับ
คือคอนเซปต์ในงานนะฮะเป็น all black นะฮะก็
ใช่ครับ
ทุกอย่างเป็นสีดำ
ครับ
การนี้ผมพรางหน้ามานะเป็นให้ธีมดำไง
ได้ตากแดดมา
อ๋อ โอ้ สวยครับสวยมากเลย
ครับ
บรรยากาศดีตกแต่งได้สวยงามมากครับ ครับก็ บรรยากาศในงานนะครับ จะเป็นธีมดำทั้งหมดนะครับก็ เราเป็น meeting ชื่อ All Black Meeting นะฮะเป็นกลุ่ม เต็นท์ DOD นะครับโดย เต็นท์ที่มาทั้งหมดนะฮะจะเป็นสีดำ รวมทั้งผมก็พรางหน้าดำมาด้วยนะฮะก็ให้มันดำกันหมดไปเลย พรางหน้าดำ <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะฮะมีเต็นท์อีกเยอะเลยสวยๆเยอะเลย นี่ก็เป็นเต็นท์ อีกโซนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพี่แอดมินนะครับ ก็ผมเก็บบรรยากาศไว้ให้ลูกหลานดูครับพี่ อันนี้เป็นชายโสดนะฮะรับงานนะฮะรับงาน อ๋อ <laughs> รับงาน ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะ สวยสวยมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ 5P เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับโหสวย สวยมาก นี่เป็นโซนของแอดมินนะครับ ธีมดำทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเต้นน้องหมาใช่ไหมครับ อ๋อเต้นในตัวเล็กเต้นตัวเล็ก
ตกลงอันนี้ชื่อช่องอะไรนะ
เที่ยวตามเป้าพี่
เที่ยวตามเป้า
ใช่ผมชื่อเป้า
ครับก็เลยเที่ยวตามเป้า
ใช่ไหมก็เลย บางคนบอกว่าผมไปไหนคืออยากไปด้วยไงก็มาตามผม
ได้ครับ
ก็คือทำไปเรื่อยเปื่อยแฉะถ่ายไปเล่น
อ๋อ ดีแล้วครับดีครับ
ครับพี่ ก็เรียกว่าเก็บภาพบรรยากาศ
ครับเชิญเลยครับตามสบาย
ครับ
อะไรครับเนี่ย
อะไรพี่ อ๋อ
กาแฟอร่อยกาแฟอร่อย
ได้ไหมพี่
อร่อยครับ
กาแฟกาแฟคาเฟ่ออฟโรด ใช่ไหมอร่อยไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว
นี่เขาใช้เป็น UN
ถ้าอร่อยเนี่ยบอกต่อแต่ถ้าไม่อร่อยอย่าไปบอกใคร
เยี่ยมไป
เงียบไปรู้กัน
อร่อยค่ะ
อร่อยโอ้โหเห็นไหม
8P ตั้ม
แจ๋วแจ๋ว
8P 8P กับ 5P
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นสมาชิกแก๊งสายดำนะฮะ บูชาของดำสวัสดีครับพี่ๆ ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเก็บภาพไว้หน่อย โอ้ นี่มัน บูชาสวัสดีครับขอถ่ายบรรยากาศไว้หน่อยนะครับพี่ครับสวัสดีครับ เป็นการ meeting กลุ่ม สายดำนะฮะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้นี่ก็เต็มเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยพี่ชิวๆนะริมน้ำ ตรงนี้น่าโดดนะพี่นะ ตกปลาด้วย
ถ้าโดดคงไหลไปเลยนะครับ ต้องมีร่มต้องมีเสื้อชูชีพ
พี่อาจจะต้องร้องเพลงปล่อยให้ไหล ไปนี่เลย ครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับขอถ่ายบรรยากาศไปหน่อยนะครับ มีเด็กๆมาด้วย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับครับโอ้สวยมากเลย ดำทั้งชุดนะครับ พร็อพแน่นมาก กับข้าวพร้อมนะฮะเดี๋ยวผมมาแถวนี้แหละ
ได้
<laughs> เป็นเพจอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะ
ค่ะ
แต่มีเบียร์ไหม
เบี้ยเหรอคะ
<laughs>
วันนี้มาสองคนเลยไม่ได้
อ๋อโอเคไม่ ของพี่เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อ <laughs> ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศสายดำ สวัสดีครับ อันนี้ผมมาเยือนบ้างถ่ายไว้ อ๋อเป็นมีนี้ไหมที่ผมไปคอมเมนต์ว่า tarp เล็ก ไม่น่าใช่นะ อ๋ออันนี้ 8P มา2คน โอ้โห ใหญ่มากครับ 8P แต่เอา tarp ของ 3P มานะ <laughs> หยอกหยอก สวัสดีครับ สวัสดีครับขอถ่ายไปหน่อยนะครับ 8P นะฮะโอ้โหใหญ่มากเลย ก็ ธีมดำทั้งหมดนะฮะเป็น All Black Meeting นะฮะ มาถึงนี่เลยนะครับ สีดำ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอยู่ไหนพี่เต็นท์ โอ้โหมาถึงนี่เลยนะ ยาวเลยนะฮะก็เป็น สายดำนะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอถ่ายไว้หน่อยนะพี่นะ สวยสวยมากใหญ่โตมโหฬารนะฮะ เหมือนกับบ้าน3ชั้นครึ่ง <laughs> ไปที่หมดเลยพี่ โอ้โห คือแถวนี้จะเป็น คอนโดนะ <laughs> แต่นู้นจะเป็น พวก สลัม <laughs> เหมือนกับไอ้กลุ่มชนกลุ่มน้อยอะไรเงี้ยนะ ใช่ใช่ใช่โอ้ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ มาถึงนี่เลยนะครับโอ้โห ก็เป็นบรรยากาศ ของDOD นะครับ All Black Meeting นะครับที่ Bamboosa Camp นะครับ ริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับก็ ธีมดำทั้งหมดนะครับ เราเดินเก็บภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลงในกลุ่มกันนะฮะ
เดือนไหมวะ
เดินไม่ไหวนะครับมันเยอะจริงๆนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้นะฮะ แล้วก็จะไปลงในกลุ่มนะครับ ก็บรรยากาศชิลๆริมน้ำนะครับใครที่ อยากกระโดดน้ำก็ ผมว่าน่าจะได้นะ กระโดดตรงนี้แล้วไปลงตรงโน้นนะครับพร้อมกับร้องเพลงปล่อยให้ไหล ไป <laughs> นี่แพนี่มันน่าจะขึ้นได้นะ
ได้หนูไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้น้ำนิ่งอยู่ ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำนะฮะแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ สวยมาก ใส่น้ำไปเนี่ย คือหม้อตัวนี้เป็นหม้อ6ครับ
ม.6
ใช่คือ
แต่มันไม่รั่ว
ไม่รู้ว่าเขาเรียก6ถ้วย6 <laughs> ก็คือ เมื่อเรากลั่นไอชาหรือกาแฟเนี่ยมันจะได้ปริมาตร200 ml ใช่ ก็คือไซส์หม้อก็เรียก6ครับ ถ้าขนาดเล็กเนี่ยเขาเรียกว่า3ครับเนี่ย3ครับ อันนี้3ครับนี่6ครับ อันนี้9ครับ
เก้าครับ
ใช่ครับใช่จะครับ9ครั้ง จะดีอยู่เลยนะ
ขอไมค์ให้พี่เขาได้ไหม
นี่มาจากรายการตลกมาครับเนี่ย นะชาไทย เอาชาใส่ในเนี้ย ตักชาใส่นะครับ ตักชาใส่ ระวังมือชานะ ใส่ให้เต็มครับคือเราจะใช้ คือให้มันเข้มข้นก็คือใส่ให้เต็ม ตักใส่ให้เต็มนะครับ ใส่ไป ครับใส่อีกนิดนึงครับมันจะได้ความเข้มข้น ใส่อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคครับเสร็จแล้วก็เราจะใช้กระดาษกรอง ใช่ครับกระดาษกรอง เพื่อป้องกันไม่ให้กากเนี่ยมันขึ้นมา กากของชาเนี่ยขึ้นมาใส่กระดาษกรองนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ใน หม้อต้มแล้วก็ใช้ ฝาปิด ปิดลงไปเลย โอเคนะ เสร็จแล้ว
ไป
จุดไฟเดี๋ยวพี่จะดูว่ามีไฟหรือเปล่า นี่ไม่มีไฟ นะ รู้สึกแก๊สจะหมดเดี๋ยวคัด คัด
กันเองด้วย
เพราะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ย ไม่ได้หวังแบบว่าเราจะค้าขายเพื่อร่ำรวยเพราะเราไม่ได้เป็นพ่อค้า แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เรา ได้ทำเข้าใจไหมบางสิ่งเราคิดแต่เราอาจจะยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่ เราณตรงเนี้ยเราได้ลงมือทำแล้ว
ได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำสิ่งที่อยากทำ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่อันนี้คือสิ่งที่มันได้
เนี่ยจะดีไหม นะครับ ก็เลยเกิดมาเป็นงานนี้ขึ้น โดยจุดเริ่มต้นผมคุยกับพี่ตั้มว่า เราจะเอากันแบบถ่ายรูปสวยๆสัก15 เต็นท์20 เต็นท์พอนะครับ แต่ปรากฏว่าพอประกาศเข้าไปในกลุ่มปุ๊บเนี่ยพวกท่านทั้งหลายแหล่ก็ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอยู่ก็เลยเต็มลานอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมของพวกเรานะครับ ก็ อีกที่พิเศษมากๆอีกอันหนึ่งก็คือว่า พอเราจัด meeting รอบเนี้ยปรากฏว่ามีผู้สนับสนุนใจดี มอบของรางวัลให้พวกเรามาทำกิจกรรมในครั้งนี้ หลายท่าน นะครับ หลายท่านหลายบริษัทหลายห้างร้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ส่งต่อให้แอดมินหน่องนะครับ เพื่อดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวเชิญครับ
ท่านที่มีเลข4กลับไปนั่ง
ใครมีเลข4กลับไปนั่งครับ
ครับ
มีเลข4กลับไปนั่งนะ
ใช่
สองมา
สองมา
มีสี่
ก็ต้องนั่งนะพี่
ต่อไปนะครับ ใครไม่มีเลข5กลับไปนั่ง จากต่างคนนี้ออกเลยครับ โอ้น้อยออก
เฮ้ยเดี๋ยว
โอน้อยออกนะโอน้อยออกก็คือมีแค่สีขาวกับสีดำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้เดี๋ยวคนที่ออกไปมารับสติกเกอร์ผมรับสติกเกอร์ปลอบใจ พี่หน่องมอบเสื้อเลยรบกวนทีมงานถ่ายรูปด้วยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
พี่หน่องมอบได้เลยที่โต๊ะมอบทีครับ
ขอถามนิดนึง บัตรสมาชิกของแต่ละท่านนะครับมีใครที่เลขเกิน101ไหมครับ
หลังป้ายครับหลังป้ายหลังป้ายครับ
หลังป้ายหลังป้าย
แถวหน้าต้องย่อหน่อยนะครับ เชิญมาเลยครับขยับเข้ามาใกล้ๆครับ
หลังป้ายเลยหลังป้าย
เชิญเลยครับถ่ายรูปครับ ไปหลังป้ายเลยครับ
ได้ยาวจนถึงไฟขาวๆได้เลยนะครับ